ตายห่าแล้วผิวคนเป็นสิวกับการแต่งหน้าไม่ใช่ของคู่กันเราไม่ได้แต่งหน้าสงกรานต์มาสามปีอะจริงๆอันนี้มันเป็นเหมือนสูตรใหม่นะทุกคนนะใบเฟิร์นพรีเซนเตอร์แกเอาไงใบเฟิร์นพิมพ์ชนกมาจ้างฉันไปฉันเป็นสิวแบบกำลังแบบแพ้เครื่องสำอางมาแพ้ cushion อะไรมานะทุกคนนะยากมากๆเลยนะที่จะเอาอยู่อะเฮ้ย เหมือนดูเข้มนะแต่ทำไมพอบีบไปจริงๆเหมือนไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่เลยต่อให้มาขนาดนี้เอาจริงผิวฉันยับแบบยับมากจริงๆอะคือแดดอากาศร้อนขนาดเนี้ยคือเราต้องการความบางเบาเข้าใจปะปกปิดแต่บางเบาทำไม่ได้ปะถ้าหนานะไปตายซะควันความร้อนต้องการความตึบความแบบฉีดน้ำแล้วแบบฉีดแรงแค่ไหนปุ๊บมาดิเดี๋ยวให้รู้เลยว่าศรีจันทร์จะเอาอยู่ไหมอาจจะคาดหวังเยอะเกินไปพุ่งตรงอาจจะคาดหวังเยอะเกินไปแต่เฮ้ยศรีจันทร์เคยทำไว้ดีมากๆอะรู้สึกว่าศรีจันทร์แบบพลาดมากที่สุดในชีวิตแล้วอะถ้าไม่ใช่คำว่าพลาดจะเป็นคำว่าอะไรเราจะรีวิวตามจริงพอทุกอย่างจะฟ้องด้วยวิดีโอนะครับดูด้วยวิดีโอด้วยตัวเองเข้าใจไหมแล้วจะรอดพุ่งสู่สามแสน subscribe ฝากกดไลค์แชร์ subscribe Superthankky Channel สวัสดีครับ Superthankky Channel สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับข้างล่างฮัลโหลเป็นไงกันบ้างครับทุกคนโอ้มันร้อนเหลือเกิน เหมือนแบบเตาอบมาอยู่หน้าบ้าน เหมือนมีไฟเหลือตกนรกแล้ว มันก็เลยร้อนไม่ อ๋อเพอเจอ ตอนนี้นะครับทุกคนก็ใกล้กันทุกทีกับเทศกาลอะไร ลอยกระทงลอยกระทงแฮ่อะไรโอ้โหกี้โยกหัวสะบัดเลย เทศกาลสงกรานต์ครับทุกคนซึ่งเนี่ยเตรียมตัวกันแล้วเพราะว่าปีนี้เหมือนเขาจะให้เล่นได้แล้วก็ happy มากพยายามเฟ้นหาทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนะทุกคนนะซึ่งพอเหมือนเราจิตใต้สำนึกปุ๊บเราคิดว่าเฮ้ยเราไม่ได้แต่งหน้าสงกรานต์มาสามปีอะแล้วแดดเมืองไทยมันร้อนขึ้นทุกวันนะเข้าใจป่ะมันไม่ได้รอแล้วเหมือนเราอะเราเลยจะมาทดสอบรองพื้นกันครับเอาอีกแล้ว คลิปนี้นะครับเป็นสปอนเซอร์นะครับทุกคนเดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้เลยบอกเลยว่าบอกตรงๆกับคนดูแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าเราบอกเลยว่าถึงจะเป็นสปอนเซอร์แต่เรามีการคุยกับเขาเรียบร้อยแล้วว่าเราจะรีวิวตามจริงไม่ต้องกลัวเลยว่าแบบต้องอวยแน่ๆนั่นอย่างเงี้ยพอทุกอย่างจะฟ้องด้วยวิดีโอนะครับวันนี้จะมารีวิวอะไรนะทุกคนนั่นคือแบรนด์ศรีจันทร์ครับทุกคนจริงๆเรื่องแพ็กเกจความสวยงามอะไรเงี้ยแต่ไม่ค่อยห่วงเพราะว่าศรีจันทร์ทำได้ค่อนข้างสวยอยู่แล้วนะครับให้ดูนี่ศรีจันทร์นี่ ทั้งสี่สีนี่จัดมาให้แบบครบนะให้ดูแบบนี้ดีกว่านะครับเป็นแบบนี้เลย พอยังยังต้องการความตึบความแบบฉีดน้ำแล้วแบบฉีดแรงแค่ไหนปุ๊บมาดิกูไม่กลัวมาดิ กูมาให้อีกนี่แป้งของศรีจันทร์สี่เบอร์เหมือนกันเดี๋ยวให้รู้เลยว่าศรีจันทร์จะเอาอยู่ไหม ใครแน่จริงก็ทักมา มาให้ดูก่อนว่าจริงๆอันนี้มันเป็นเหมือนสูตรใหม่นะครับทุกคนนะ ถ้าทุกคนสังเกตได้จริงๆแล้วว่าตัวสูตรเก่าอ่ะเหมือนดอกไม้เขาอ่ะทุกคนจะอยู่บริเวณตรงนี้เนาะเดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้แล้วกันนะครับเปรียบเทียบเลยก็คือตอนนี้เป็นสูตรใหม่จะเป็นดอกไม้ตรงนี้ รู้สึกว่าศรีจันทร์แบบพลาดมากที่สุดในชีวิตแล้วอ่ะก็คือมามาจ้างฉันตอนนี้ฉันเป็นสิวแบบกำลังแบบสิวฮอร์โมนพุ่งพล่าน สิวแบบแพ้เครื่องสำอางมาแพ้ cushion อะไรมานะทุกคนนะคือบอกเลยว่าแบบอ่ะถ้าไม่ใช่คำว่าพลาดจะเป็นคำว่าอะไรเพราะบอกเลยว่าคนเป็นสิวกับการแต่งหน้าไม่ใช่ของคู่กัน ถ้าคนเคยแต่งงานนะ จะรู้เลยว่าอันนี้ก็ไม่เคยแต่งงานนี่รู้ได้ไง เพื่อนกูเคยแต่งจ้ะเพื่อนจะบอกเลยว่าแบบแกถ้าเกิดเป็นสิวอะก่อนการแต่งหน้าทุกคนจะรู้เลยว่าแต่งงานหรืองานสำคัญแล้วก็แต่ห้ามกดสิว เพราะว่ามันจะมีการแบบลอกเป็นคราบมีสิทธิ์แน่นอน ซึ่งทุกคนดูนี่เพิ่งกดสิวมาเมื่อวานจับเม็ดนี้เลยอ่ะเดี๋ยวมาลองทีละเบอร์นะครับทุกคนเริ่มที่เบอร์หนึ่งก่อนศรีจันทร์ Skin Essential Fine Smooth Foundation เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวกบวกบวกสีหนึ่งศูนย์ศูนย์ Ivory อ่ะมาดูที่การกดปั๊มก่อนเลยเนาะเราช่องเราคือที่สุดถึงการแจ็คพอตสามอุ้ยสามหนึ่งกับสองนับในใจสามมาเลย อันนี้คือสีเบอร์หนึ่งนะครับทุกคนนะอ่ะหนึ่งศูนย์ศูนย์สีเบอร์หนึ่ง
แบม
ขาวมาก ต่อไปหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ Sand สามเหมือนกันไหมรักษามาตรฐานหนึ่งสองสามอุ้ยไม่อุ้ยไม่ได้บีบมาเยอะเกินเสียดายอ่ะอันนี้คือหนึ่งหนึ่งศูนย์ Sand นะครับตรงนี้ แบม ใช้น่าสนใจใส่น่าสนใจต่อไปหนึ่งสองศูนย์สีเบจ แบมอุ้ย กูว่าเสร็จแล้วล่ะกูว่า sand แน่เลยอ่ะอ่ะต่อไปหนึ่งสามศูนย์นะครับ Natural นะครับตัวนี้ หนึ่งศูนย์ศูนย์กับหนึ่งหนึ่งศูนย์นี่จะเห็นชัดว่ามีความขาวมีความขาวผิวคนขาวแล้วก็มีความแบบว่าอันนี้คืออมเหลืองหน่อยๆนี่เริ่มเหลืองแล้วนี่ก็เริ่มแต่ไม่รู้สึกว่าตอนบีบมาอันสุดท้ายอ่ะหนึ่งสามศูนย์อะ natural อ่ะเหมือนดูเข้มนะแต่ทำไมพอบีบมาจริงๆเหมือนไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่เลยอ๋อเนี่ยเห็นปะคือสีก็มีความต่างนะทุกคนแต่คือแบบมันก็เหมือน feel ไม่ได้ไม่ได้ต่างมากปะเนี่ยดูดิทุกคนคิดว่าไงลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับทุกคนนี่อันนี้คือทั้งสี่สีนะ ถ้าทุกคนดูที่มือแต่อะทุกคนเห็นว่าเบอร์หนึ่งสามศูนย์ natural อันเนี้ยมันดูเข้มมากเห็นปะอันนี้คือเบอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งสองศูนย์แล้วก็มานี้คือมันดูไล่ดีนะแต่คือมันเป็นพอมาอยู่บนหน้าปุ๊บอะคือแบบเหมือนอันเนี้ยกับอันเนี้ยมันแค่ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่อะต่อที่แป้งนะครับทุกคนนะจริงๆแป้งเขาส่งมาให้สี่เบอร์เหมือนกันนะทุกคนนะก็ค่อนข้างโอเคเพราะจริงๆแล้วจะบอกว่าตั้งแต่ใช้แป้งมาหลายๆแบรนด์นะไม่รู้เหมือนกันนะส่วนตัวรู้สึกว่าศรีจันทร์ทำแป้งได้ดีแบบดีมากๆทั้งแป้งฝุ่นเองหรือว่าแป้งอะไรเองนะทุกคนนะให้ดูแพ็กเกจก่อนแพ็กเกจจริงๆทำค่อนข้างสวยนะทุกคนนะแล้วก็คุมโทนดีมากๆของตัวศรีจันทร์เองคือค่อนข้างชัดในการแบบทำแพ็กเกจต่างๆทุกคนเห็นปะคือจะเป็น feel เหมือนดอกไม้มีความคุมโทนต่างๆนะครับส่วนตลับจริงๆแล้วก็เป็น feel ประมาณนี้ให้คนดูนี่เดี๋ยวจะขึ้นอันเก่าไว้ให้นะทุกคนว่าเป็นประมาณไหนนะ มีความแบบเก็บส่งเก็บแสงต่างๆทุกคนดูข้างในดิมันเป็นแบบดอกไม้อย่างนี้เลยอะเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับทุกคนก็เบอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์อ่ะมาดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงหนึ่งศูนย์ศูนย์ก็คือเบอร์เดียวกับตะกี้เนาะแบม เฮ้ยสีเหมือนกันเลยนะสีคล้ายๆกันเลยอันนี้คือหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ Sand นี่ อันนี้หนึ่งสองศูนย์ Beige นะครับทุกคน อุ้ยตะกี้มีรอยสิวคือหายไปเลยเห็นปะเอาจริงนางก็ไล่สีแบบสีแอบคล้ายๆกันอยู่นะเหมือนแบบว่าเฉดกันนิดนึงจริงๆอะเอามาดูหนึ่งสามศูนย์ Natural กันบ้าง ปึ๊บ อืม นี่นะครับก็ทั้งสามเบอร์นี้จริงๆถ้าขอเลือกเป็นเบอร์อืม เบอร์ไหนดีวะทุกคน เอางี้นะเดี๋ยวหนึ่งสองศูนย์ลงทางหน้าหนึ่งสามศูนย์ขอบขอบแล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์นะใต้ตาละกันคือจะใช้ทั้งสี่สีเลยให้มัน blend ให้ผิวดูสวยที่สุดต่อให้มาขนาดไหนเอาจริงผิวฉันยับแบบยับมากจริงๆอะยากมากๆเลยนะที่แบบที่จะเอาอยู่อะเพราะว่าแบบสงสารทำอะไรไม่ได้อ่ะลองดูนะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวจะใช้หนึ่งสองศูนย์นะครับลงทั่วหน้านะครับทุกคนนะจริงๆได้ปกปิดดีอยู่แล้วนะครับทุกคนนะด้วย texture เขาเห็นปะมันจะมีความแบบอ่ะดูนะเนี่ยปกปิดจะได้จะได้ดีอยู่แล้วแต่จะบอกให้นะว่าการลงเนี่ยทุกคนลงบางๆไปก่อนแล้วค่อยๆลงแบบบิวค่อยๆบิวบิวเพิ่มแต่จะไม่ลงบำรุงอะไรทั้งสิ้นเลยข้อดีของการมี foundation ตัวนี้นะครับทุกคนนะคือเห็นไหมเขามีอะไร เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกอ่ะลงแบบบางๆก่อนนะนี่บางยัง ใช้ฟองน้ำนะครับฝั่งนี้ใช้ฟองน้ำเนาะฝั่งนี้จะใช้มือให้ดูคือกี่ร้อยสิวแล้วนะทุกคนนะอ่ะกดเลย อุ้ยเนื้อเกลี่ยง่ายนะอันนี้พูดจริงเนื้อเกลี่ยง่ายจริงเขาบอกก่อนเลยว่าเวลาเราพูดเยอะๆทุกคนแล้วเราแบบไม่ได้ทาสักทีอะผิวหน้าจะมีความแห้งแต่งหน้ายากกว่าปกติถ้าแต่งหน้าอาบน้ำเสร็จปุ๊บแล้วก็แต่งเลยอะโอเคแต่เด็กแค่พูดไปเกือบยี่สิบนาทีอะอ่ะ อุ้ยฉันเลือกเบอร์ถูกว่ะแกปกปิดอยู่นะดูดิ อุ้ยเลือกเบอร์ถูกนะเนี่ยชอบความที่ว่าเป็นเนื้อรองพื้นจริงแต่ว่าให้ texture ที่ไม่ได้แบบหนาจนเกินไปทุกคนเห็นว่าคนยังเห็นผิวทั้งอยู่นะครับนี่ texture ในการใช้ฟองน้ำนะมันก็จะมีความแบบบางเบากว่าการใช้มืออยู่แล้วนะครับหุย ตายห่าแล้วผิว นี่อ่ะลงครึ่งหน้าให้ดูแบบใช้ฟองน้ำนะครับทุกคนนะก็จะให้งานผิวทุกคนแล้วก็ยังเห็นรอยสิวอยู่บ้างแต่ว่าถือว่าแบบเฮ้ยเรื่องความเป็นเป็นสิวด้วยนะก็ไม่ไม่เป็นคราบนะเป็นปะคือเป็นน้อยมากอ่ะให้ดูฝั่งนี้ เห็นยังมันจะมีทั้งแบบจ้ำแดงแล้วก็เป็นทั้งรอยสิวนะครับทุกคนฝั่งนี้คือแบบแล้วก็หน้ากับคอคือสีเดียวกันเลยเห็นไหมไม่ได้ต่างกันมากเห็นปะคือสังเกตว่าตั้งท่าครึ่งหน้าจริงนะแต่คือสีหน้าสองฝั่งจะไม่ต่างกันมากเห็นปะเพราะว่าแบบผิวมีความใกล้เคียงแค่ดู bright ขึ้น ตั้งเก่งมากอะทุกคนชมหน่อยเร็วคอมเมนต์ชมทำไมใช้มือนะครับทุกคนในการแบบลองเกลี่ยๆรองพื้นดูนะทุกคนนะว่ามันต้องตบหรือมันต้องถูเอาให้ละเอียดเอาให้แบบคือเดินไปซื้อศรีจันทร์ปุ๊บกลับมาใช้เป็นได้เลยอ่ะอันนี้ตะกี้เห็นรอยสิวอะไรกันอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะ เฮ้ยถูได้เห็นปะเนี่ยต้องชอบถูนึงเพราะรูขุมขนเล็กๆตรงนั้นตรงแตงค่อนข้างเยอะพอถูปุ๊บมันเหมือนมันมันเต็มมันปกปิดอะทุกคนอ่ะดู มือกดคุยเนื้อกดง่ายนะอันนี้ทุกคนอันนี้พูดจริง คุย สาธุขอให้แม่งกันน้ำดีๆเหอะเพราะผิวดีมากเป็น feel เหมือนแบบ cushion บางๆอะแต่คือปกปิดเหมือนรองพื้น ทุกคนครับนี่คือลงแค่หนึ่งรอบแบบบางๆนะครับทุกคนนะเพราะเดี๋ยวจะใช้เบอร์อื่นเนี่ยในการ blend blend ผิวด้วยคือปกปิดได้ค่อนข้างดีเดี๋ยวจะขึ้นแบบซ้ายขวาไว้ให้ดูแบบละเอียดละเอียดนะครับทุกคนนะให้ดูสังเกตเลยว่าจุดไหนปกปิดจุดไหนไม่ปกปิดแบบละเอียดละเอียด ไปดู คิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์ไว้นะทุกคนนะอ่ะต่อหนึ่งสามศูนย์นะครับเก็บกรอบหน้ากันดีกว่า จริงๆผิวที่ใช้มือกับฟองน้ำไม่ต่างกันมากนะแสดงว่าเนื้อเขาค่อนข้างเบานะทุกคนนะเบาแต่ปกปิดนะครับซึ่งรู้สึกว่าชอบนะใช้ฟองน้ำในการกดๆนะครับของนี้ อยากจะสังเกตว่ามันมีความต่างกันเล็กน้อยจริงๆในเรื่องของสีอะทุกคนมันมันก็เลยแบบเห็นปะมันไม่ได้ถูกแบบแตกต่างหรือแบ่งมากๆมันไม่ได้แบ่งมากเห็นปะไม่งั้นมันไม่ต้องแบ่งแล้วว่าแบบอุ้ยอันนี้ดูเข้มอุ้ยอันนี้มันเป็นอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะอันเนี้ยมันเลยแบบรู้สึกว่าผิวมันดูไม่ได้ค่อยต่างมากสักเท่าไหร่นะครับในมุมของตังเองนะแต่เรื่องการปกปิดผิวหรือธรรมชาติผิวต้องรู้สึกว่าโอเคมากๆเลยอันนี้คือเบอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับทุกคนนะเดี๋ยวตังจะลองทาให้ดูอันนี้คือขาวจริงๆเห็นปะเนี่ยขาวจริงๆเดี๋ยวตรงใต้ตาให้ดูอันนี้น่าจะเห็นความแตกต่างอยู่เหมือนกัน เห็นยังเห็นยังหนู สงกรานต์ต้องเห็นใต้ตาฉันมาแต่ไกลแน่นอนจมูกฉันต้องพุ่งขาฉันต้องแหลมเฟี้ยว จริงๆเนื้อมีความเป็น creamy creamy นิดนึงนะมันก็เลยแบบเกลี่ยง่ายทุกคนแบบคือจะให้ไปทิศทางไหนจะเกลี่ยอะไรคือมันง่ายนะทุกคนแต่แต่ก็ไม่แนะนำให้มันทิ้งไว้นานมากเกินไปนะก็ให้รีบๆเกลี่ยนิดนึงอันนี้เห็นยังว่ามันมันแตกต่างจริงมันแยกจริงว่าแบบนี่ผิวเห็นปะคือใต้ตาคือป๊อปขึ้นมาเลยโอ้โหชอบอะชอบมากเลยอะอันเนี้ยลองใช้มือฝั่งนี้นะ โหมันไม่ได้ต่างกันมากเลยนะทุกคน texture ยังเบาอยู่เลยอะเห็นปะเนี่ย คือทุกคนไม่ต้องเชื่อตั้งหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะดูจากวิดีโอเอาเลยต่อให้จะโดนบังคับด้วยแบบการแบบให้ตั้งพูดอย่างนั้นอย่างนี้ดูด้วยวิดีโอด้วยตัวเองเข้าใจไหมแล้วจะรอดอ่ะทุกคนดูใต้ตาจมูกคางคือครบนะครับทุกคนค่อนข้างครบจริงๆรู้สึกว่าการใช้ฟองน้ำก็จะ blend แบบเข้ากับผิวมากกว่าแต่ใช้มือก็คือพยายามเอาแบบเกลี่ยๆขอบๆนะอย่าให้ดูที่มาที่ไปของการแบบของการเกลี่ยนะครับทุกคนนี่นี่ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเฮ้ยชอบนะคือผิวเป็นสิวตอนแรกกับตอนนี้ คือทุกคนไม่เป็นคราบเลยแล้วคือต้องทิ้งผิวไว้นานประมาณนึงเลยนะครับทุกคนต่อไปเป็นแป้งคลิปนี้นานแน่เลยอะแต่ว่าเอาถือว่าเป็นละเอียดละเอียดให้ทุกคนดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวใช้เบอร์หนึ่งสามศูนย์ในการ blend blend หน้านะครับทุกคนนะจะใช้เบอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับในการแบบกดๆใต้ตาให้มันแบบเนียนกว่าเดิมแล้วกันนะครับทุกคนอันนี้มีฟองน้ำมาให้ด้วยนะครับจริงๆฟองน้ำของตัวศรีจันทร์ทำได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับทุกคนเพราะว่าเวลาถูไปเนี่ยมันติดเนื้อมากๆเลยดูเห็นไหมโอเคเดี๋ยวลงใต้ตากันนะครับทุกคนเดี๋ยวลงฝั่งนี้ให้ดูก่อนแล้วกันเนาะโอ้โห เนียนสุดๆผู้หญิงต้องชอบแบบเพราะมันเบาอ่ะคือมันเบาแต่มันแบบมันปกปิดอ่ะคือมันยังดูเป็นผิวอยู่นะถ้าสลับตั้งดูเป็นผิวอยู่เลยทุกคนนะเห็นปะก็ฝั่งนี้ที่ดูจะมีความ shimmy shimmy นิดนึงถ้าใครอยากให้มันบางเบาก็ใช้แบบเป็นแบบเป็นแปรงค่อยๆแบบ blend blend ได้นะครับทุกคนเอาลงของนี้รอบหนึ่งนะ โอ้โหดูดิคือมันเนียนจริงๆนะเว้ยแกมันเนียนแบบคือมันเนียนมากๆอ่ะเห็นปะว่าใต้ตาต้องแบบคือเติมถ้าผู้ชายไม่ต้องลงขนาดนี้นะอ่าใช้หนึ่งสามศูนย์นะครับเบอร์เข้มสุดในการแบบกรอบหน้านะครับทุกคน คือแดดอากาศร้อนขนาดเนี้ยถ้าหนานะไปตายซะพอถ้าหนาปุ๊บโอ้โหอย่าว่าแต่ออกจากบ้านเลยร้อนเหมือนแบบเหมือนมันอบรุ่มหัวหายใจไม่ออกกลับมาแลกกับสิวกับอะไรคือแน่นคือเราต้องการความบางเบาเข้าใจปะขอประท้วงขอต้องการความบางเบาต้องการความแบบปกปิดแต่บางเบาทำไม่ได้ปะอืมใช้หนึ่งสองศูนย์เบสนะครับในการแบบลงบริเวณหน้าแก้มนะครับทุกคนโหทุกคนดูดิผิวตอนแรกผิวตอนเนี้ยคือไม่ต้องมี skill อะไรเลยนะทุกคนเฮ้ยคือไม่ต้องมี skill อะไรทั้งสิ้นทุกคนดูผิวหน้าแตง เดี๋ยวจะให้ดูผิวหน้าตอนลงแป้งกับไม่ลงแป้งครึ่งหน้าให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ texture จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะหุยคือชอบความที่แบบรอยสิวหายไปแล้วอะแล้วไม่เห็นปะให้ดูใกล้ๆนะไม่มีความเป็นแบบเป็นลอกๆอะเนี่ยตอนนี้มีนิดนึงเห็นไหมตอนนี้มีนิดนึงนะมีก็บอกว่ามีนะนี่นิดนึงเห็นปะแต่จุดอื่นคือแบบนี่ไม่ลงอะไรทั้งสิ้นเลยนะเดี๋ยวจะไปลงคิ้วปากแค่นี้เลยวันนี้จะปัดแก้มมันเบาๆแต่จะไม่ shading อะไรเพิ่มแล้วเอาแค่นี้ของทั้งวันเดี๋ยวไปดู finish look กันว่า finish look จะเป็นอย่างไรนะทุกคน และนี่นะครับทุกคนก็คือ finish look ในวันนี้นะครับจะบอกว่าไม่รู้ว่าทำอะไรทำไมหรืออะไรนะหรือว่าปกติช่วงนี้แต่งหน้าเบาเลยไม่รู้นะแต่คือวันนี้รู้สึกว่าหน้าเนียนแบบเนียนเกินไปอ่ะคือแบบเนียนแล้วมันเบาเข้าใจป่ะปกติบอกเลยนะว่าต่อให้เปิดแอร์ข้างหลังแดดแบบฉ่ำอยู่เนี่ยเปิดแอร์ยังมีความรู้สึกละไอร้อนออกมามันจะมีความรู้สึกแบบหนัก เมื่อไหร่จะเสร็จโอ้อยากล้างหน้าอะไรเงี้ยแต่นี่มัน feel เหมือนแบบเหมือนกูทาคอนซีลเลอร์อะแต่มันปกปิดแบบเบอร์เนี้ยแล้วไหนรอยสิวสีของตัวที่เราลงไปขอบขอบหน้าไปอะทุกคนมันเริ่มแบบเออมีสีที่มันดูแบ่งๆเห็นปะสังเกตว่ามันจะมีความแบบนัวๆนิดนึงอะไรเงี้ยแนะนำว่าทากันแดดที่ผิวด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้จะเน้นๆหลักๆเป็นการแบบทดสอบ feel เหมือนสงกรานต์แล้วกันนะสงกรานต์น้ำร้อนร้อนเหงื่อแดดแสงก็มาดีครับก็มาดีครับคุกคุกคุก นี่นะครับทุกคนคือแสงธรรมชาตินะครับดูแสงธรรมชาติก่อนเห็นป่าว่ามันแบบคือมันเนียนแล้วคือมันไม่ได้ดูแบบหนาเตอะคือมันปกปิดได้ค่อนข้างแบบกริปจริงๆอะแล้วคือแบบมันเป็นผิวอยู่เลยเห็นป่ะเนี่ยดูใกล้ คือทำได้ดีมากๆทุกคน แล้วคืออากาศเขาไม่ต้องบอกนะว่าร้อนแค่ไหนคือตอนนี้เมืองไทยคือร้อนแบบเหมือนเตาอบนะครับเดี๋ยวไงไปทดสอบการกันน้ำกันแบบแต่หัววันเลยแล้วก็จะทดสอบแบบให้ละเอียดละเอียดที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับทุกคนนะไม่ต้องห่วงเลย
A few moments later.
ทุกคนครับเดี๋ยวจะให้ดูหน้าตอนนี้นิดนึงโดยจะให้เพื่อนดูนะครับเพราะจริงๆตั้งแต่เห็นหน้าตัวเองอยู่แล้วเดี๋ยวจะให้เพื่อนดูเลยว่าหน้าตอนนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะเอาเอาเอาความจริงเลยหน้าเป็นไงบ้าง texture แบบผิวหน้าดูเนียนไหมหมายถึงว่ามันดูแบบเนียนไหม ยังดีอยู่ใช่ไหม ปกปิดดีเนาะรู้สึกหน้ามันไหมยังไม่ค่อยมันอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะลองทดสอบการกันน้ำนะครับทุกคนโดยที่อันนี้เป็นรองพื้นศรีจันทร์นะครับเอายัง
เอาเลยโด
หนึ่งสาม
ห้ามโดนฉันนะ เฮ้ยอ้าปากดิ อุ้ยฉ่ำมาก เป็นไง เป็นไง ดูสิ
พอกัน <laughs> อ่ะรอบที่หนึ่งเป็นไงบ้างมีหลุดไหมอ่ะเอาความจริงเลย
ไม่หลุด
มีหลุดมี
แล้วน้ำแล้วน้ำดูเหมือนเป็นตุ่มๆ เหมือนมันกันน้ำอ่ะ
เอาเหรอเป็นกันน้ำใช่ไหม
ใช่
อ่ะรอบสอง หนึ่งสองสาม พอก่อน ไอ้เหี้ยดูความหยดเข้าไปข้างใน ตอนนี้หน้าเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็คือเหมือนเดิมอยู่
ยังไม่หลุดใช่ป่ะ
เออเป็น
แล้วหน้ามันสว่างขึ้นไหมหรือว่ามันแบบมัน ดูผ่องขึ้นป่ะเราเล่นกันเต้นเต้นเต้น บังคับบังคับบังคับเอาแล้ว
เป็นไงคะพี่
ที่นี่มันฉีดแรงเหมือนโกรธกูสัตว์
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่
หน้าไงบ้าง
เอาบอกตรงว่ามันไม่หลุดเลยจ้ะ
จริงเหรอ
น้ำเป็นตุ่มอยู่เลย เหมือนเดิมแล้วหน้าขาวด้วย
ถ้าหลุดถ้าหลุดอ่ะมันจะเป็นหน้าขาวๆอะไรออกมาหรืออะไรอย่างงี้นะโอเคอยู่ใช่ปะ
โอเคอยู่ไม่มีน้ำขาวๆด้วย
โอเคประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราลองไปเอาทิชชู่ซับอะไรให้มันซับน้ำออกไปดูว่ามันยังใช้ชีวิตปกติได้ไหมหรืออะไรอย่างงี้นะครับเพราะนี่คือแบบมันต้องไปนู่นนี่นั่นต่อนะแต่อยากรู้ว่าเป็นไงคือเปียกจริงๆอ่ะไป
เฮ้ย
ลองซับ อุ้ยหน้าใสมากเลยอ่ะ อัปเดตหน้าแปดชั่วโมงตอนนี้เป็นไงบ้างหลังจากที่โดนน้ำแล้วก็ใช้ทิชชู่ซับ
เอาจริงไม่ค่อยมันนะ
อืม
ไม่ค่อยมันเหมือนรองพื้นอื่นๆแล้วก็ยังอยู่ปกติ
ถ้าถ้าเกิดได้สงกรานต์ให้อยู่ได้อยู่ไหม
ได้แน่ เพราะว่าโดนสัตว์
โอเคอันนี้แปดชั่วโมงนะครับทุกคนนะถือว่าความมันยังไม่ค่อยมีเลยแต่เดี๋ยวจะลองอัปเดตไปเรื่อยโดนแดดนั่นนี่นั่นไปเรื่อยนะครับงั้นอัปเดตกันอีกทีนะครับทุกคน อันนี้นะครับทุกคนให้ดูกล้องตอนผ่านมาแล้วแปดชั่วโมงนะครับหลังที่ทุกคนได้ดูกล้องใหญ่ไปนี่ ก็คือประมาณนี้เลยนะครับทุกคนผิวคือผิวโอเคอยู่ทุกคนให้ดูตรงแสงแดดต่างๆก็แบบ ถือว่าผิวสวยเลยทุกคนจริงๆอ่ะ กงแก้มอะไรเหมือนจะไปแล้วเห็นปะเห็นปะแต่คือแบบผิวอะไรยังโดยรวมยังโอเคถือว่าเป็นความขาวใสอยู่นะครับทุกคนนะถือว่าแบบทำได้ดีมากเลยห้อยโฟมคือชัดมากอืม โอ้โหทุกคนคือหลับอีกแล้วคือหน้าป่องหน้าบวมสุดๆผมแล้วก็ก็เจอกันหมดเลยต้องแปลกประหลาดอย่างหนึ่งคือหน้าแต่ไม่มีความมันเลยอะทุกคนดูดิ อืมคือปกติยังไงหน้าก็ต้องมันอะไม่มีความมันเลยอะเป็นไปได้ไงวะอาจจะเป็นเพราะโดนน้ำเมื่อเช้าหรือเปล่าไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะครับทุกคนซึ่งหน้ายังโอเคอยู่เลยแล้วปกปิดดูดิทุกอย่างยังเหมือนเดิมเดี๋ยวแตงน่าจะลองบิวเพิ่มนะครับโดยการที่แตงอาจจะลองแบบแต่งเพิ่มนิดนึงแต่แตงจะใช้เป็นแปรงนะทุกคนนะที่คอยแบบบิวรอบๆดูนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวใช้เป็นเบอร์หนึ่งสองศูนย์แล้วกันนะครับเป็นสีเบจนะครับทุกคนนะใช้แปรงดีกว่าใช้แปรงอะลองดูเนาะ โอ้โห รู้ว่าสิ่งที่มันรู้สึกว่ามันซีดนิดนึงพอคือหน้ามันซีดไปทุกคนเพราะว่าตอนที่ตั้งลงฉีดน้ำไปอะแก้มแม่งไปแล้วอะคือแบบแก้มที่อยู่ตรงหน้าแก้มที่ต้องปัดปัดไว้คือไปแล้วเห็นปะแต่เนี้ยสียังอะไรรองพื้นอะไรยังอยู่นะครับทุกคนนะแล้วคือมันยิ่งมีความอยู่กว่าเดิมเพราะว่าแตงอะลงเป็นตัวแป้งเอาไว้ด้วยนะครับเนี่ยคือลงได้แบบสบายๆเลยไม่ต้องกลัวเป็นคราบทุกคนเพราะว่ามันไม่ได้มีความมันอะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวเลยมันจะแบบขึ้นร่องขึ้นสังขยาอะไรอย่างงี้นะครับเนี่ย เสร็จแล้วคือเหมือนผิวใหม่เลยดูหน้าผากนะเฮ้ยมึงหน้าผากยังไม่มันเลยอะแต่ว่าจะเติมแก้มเติมอะไรหน่อยทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเออเติมแก้มแล้วมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมนะ
A few moments later.
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็คือลงแก้มแล้วก็ลงปากแล้วก็แบบปากขนตาเล็กๆนิดนึงนะครับทุกคนคือเหมือนเริ่มใหม่เหมือนตอนเช้าใหม่รู้สึกว่าเนียนกว่าเดิมด้วยนะครับทุกคนก็ feel ประมาณนี้เลยอันนี้คือแบบเกิดแบบว่าเดี๋ยวนี้จะไปปาร์ตี้ครับเพื่อนนิดหน่อยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวกลับมาอีกทีนึงคือตกใจอย่างแรกคือความมันที่เรานอนไปเนี่ยน่าจะเกือบสิบกว่าชั่วโมงนะทุกคนนะก็ไม่รู้สึกว่ามันมีความมันขึ้นมันเลยถ้ามีมันจะพูดว่ามันนะแต่คือไม่มันจริงๆแล้วก็ที่สำคัญคือยังปกปิดได้เนียนกริบแบบกริปจริงๆเหมือนเดิมดูดิแล้วลงแป้งไปคืออะไรเหมือนเดิมหมดเลยแค่มีแก้มกับปากคอยหมั่นเติมปากแค่นี้เลย ตอนนี้เวลาเกือบตีหนึ่งนะครับทุกคนนะเดี๋ยวจะให้ดูหน้าคือจะบอกว่าคือเธอฉันประทับใจความแบบคุมมันของเขามากๆคือความเป็นผิวและความคุมมันแบบสุดๆ คือผิวแบบมันน้อยมากๆแบบมากๆจริงๆอะทุกคนนะเดี๋ยวจะไปล้างหน้าให้ทุกคนดูนะครับแล้วก็จะลองล้างว่าแบบกี่รอบถึงจะหมดล้างออกยากหรือเปล่าถ้าเกิดมันติดผิวแนบผิวเนื้อผิวขนาดนี้มันล้างออกยากหรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวมาดูส่วนผสมทั้งหมดแล้วก็มาสรุปวันนี้กันนะครับว่าทดสอบของตอนวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างวันนี้เจอทั้งแบบควันความร้อนอุปสรรคต่างๆในการทดสอบน้ำที่โหดจริงๆมีทั้งตื่นนอนทุกอย่างเอาจริงๆเดี๋ยวทดสอบให้แบบเรียบร้อยเลยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวขอเวลาไปล้างหน้าแล้วเดี๋ยวเก็บฟุตล้างหน้ามาให้ดูนะครับบ๊ายบาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะให้ขนาดนี้ ไม่มีแล้ว สะอาดหมดจด ห้าแผ่น อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้ดูเวลาก่อนคือจะตีสามแล้วดูตั้งแต่ปัดเสร็จนะว่าเสร็จแต่เก้าโมงกว่าๆที่แต่งเสร็จอะก็คือเป็นแบบเหมือนตีไปตีสามไปเลยแล้วกันเนาะ สิบเจ็ดชั่วโมงโอ้ my god ตอนแรกอ่ะอาจจะคาดหวังเยอะเกินไปพุ่งตรงอาจจะคาดหวังเยอะเกินไปแต่แบบเราคาดหวังไว้แล้วไงว่าเฮ้ยศรีจันทร์เคยทำไว้ดีมากๆอ่ะก็เลยคิดว่าเออขอแค่กันน้ำดีพอโอเคปะแต่ปรากฏว่าสัมผัสแรกคือเนื้อมันบางเบาไปทุกคนมันแนบไปกับผิวมันบางเบาไปกับผิวกว่าสูตรเดิมนะแล้วสองคือให้ความปกปิดที่ดีรวมถึงที่นักอ่านมาเนี่ยมันมีบำรุงด้วยนะครับให้งานผิวมีความบำรุงแล้วก็ยังปกป้องแสงแดดด้วยนะครับอันนี้ต้องรู้สึกว่าเออมันคุ้มเพราะว่าแดดเนี่ยมันเผาแบบคือต่อให้ไม่ต้องเจอแดดนะมันก็รู้สึกได้ว่ามันเผาหน้าอยู่อะเข้าใจปะเพราะนะมันก็สำคัญมากที่แบบเขาให้ไปถึงห้าสิบบวก พี เอ บวกบวกคือมันเยอะมากๆนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปทีละข้อแล้วกันนะครับวันนี้เปิดด้วยกันกันน้ำก่อนเลยเพราะว่าสงกรานต์เนี่ยถ้าคนแต่งหน้าเสร็จปุ๊บเขาคงไม่แบบไปกินชาบูนั่นนี่ก่อนเนาะเขาไปถึงเขาลุยน้ำเลยวันนี้ต้องเลยแบบไปถึงปุ๊บแต่งเสร็จทิ้งผิวประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงต้องทำงานทำอะไรเสร็จปุ๊บต้องให้เพื่อนฉีดน้ำใส่เลยฟูบถ้าได้คิดว่าไม่ไม่เยอะขนาดนี้นะตามในคลิปเลยที่คนเห็นคือมันอย่างเงี้ยหน้าแม่งผ่องกว่าเดิมเว้ยแล้วแม่งเนียนกว่าเดิมอันนี้คือจริงๆแล้วอะต่อให้รองพื้นทั่วไปเนี่ยเมื่อโดนน้ำมันจะมีความผ่องขึ้นอยู่แล้วแต่ตัวนี้เนี่ยมันให้ความเนียนมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วสังเกตป่าว่าแก้มแม่งแม่งหลุดออกไปเว้ยแต่ผิวหน้ายังเหมือนเดิมอันเนี้ยถือว่าช็อกแล้วหลังจากที่ตื่นนอนมาทุกคนจะเห็นเลยว่าผิวหน้าแต่ไม่มีความมันเลยแบบมันไม่มีเลยจริงๆอะทุกคนแบบปกตินอนอะให้ตายนะไปดูคลิปต่างๆได้เลยมันจะมีความมันขึ้นมานี่ไม่มีความมันเลยเว้ยโอ้โห Amazing ว่ะอันนี้คือเหมือนแบบเหมือนโชคสองชั้นนิดนึงแล้วหลังจากนั้นนะครับทุกคนต้องลองเอาแป้งเนี่ยทุกคนค่อยๆทาทาทาแล้วลองเอาแบบที่ปัดแก้มเนาะลองก็ค่อยๆทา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 ไปปุ๊บทาปากหน่อยอย่างที่ทุกคนเห็นเลยผิวมันแบบมันเหมือนกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งมันแบบผิวมันสวยกว่าเดิมอะทุกคนเข้าใจใช่ปะมันเลยเป็นงานผิวมากๆเพราะตัวแป้งเองเนี่ยคือบอกก่อนนะรองพื้นกับแป้งเนี่ยให้ตายร้อยเปอร์เซ็นต์หนาหนาเตอะแต่อันนี้ให้ความเป็นผิวที่ดูเนียนคุณจะไปออกงานก็ได้สงกรานต์ก็ได้ถ้าคุณอยากให้บางเบาหน่อยใช้ตัวรองพื้นแล้วใช้ตัวแป้ง ใช้แปรงปัดๆก็เนียนกริบเวอร์แบบว่าเนี่ยตอนนี้นะเขามีไฮยากับเซรามายมาให้ด้วยมันก็ทำผิวเนื้อชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะครับไม่แห้งทั้งตัวแป้งแนบเนื้อของศรีจันทร์เองก็ตามหรือตัวรองพื้นแนบเนื้อของศรีจันทร์เองก็ตามนะครับคุมมันยาวนานสุดๆตั้งเลยลองเช็ดหน้าให้ดูต้องใช้ไปแค่ประมาณ สี่ถึงห้า แผ่นเท่านั้นเองคือถ้าจริงๆอ่ะคุณใช้ทีละแผ่นทีละแผ่นละแผ่นนะประมาณ สี่ถึงห้า แผ่นจริงๆหมดแล้วคือมันล้างออกง่ายกว่าที่คิดไว้แต่แม่งติดทนนานนี่ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยมันศรีจันทร์ทำได้ดีขนาดนี้เลยเหรอวะต้องไม่ต้องไม่รู้นะพูดตรงว่าหลังๆมาแทบไม่ได้ใช้ศรีจันทร์แล้วแต่แบบต้องกลับมาใช้แน่ๆกับงานสงกรานต์อ่ะ สี่จุดห้า กรัมเนี่ยทุกคนมันอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า บาทเฮ้ยราคาหลักสิบส่วนนี้นะครับทุกคนถ้าแบบนี้ของแตงเนี่ยอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ บาทตัวแป้งเนี่ยเขาเคลมไว้ว่าคุมมาถึง สิบสอง ชั่วโมงนะครับส่วนนี้ในแบบซองนะครับหกกรัม สี่สิบเก้า บาท สามสิบ กรัมนะครับสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับทุกคนตัวนี้นะครับคุมมันถึง สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกันโดยรวมนะครับทุกคนนะถือว่าต้องค่อนข้างประทับใจนะครับในการแบบว่าสงกรานต์เนี่ยถ้าคิดไม่ออกตัวนี้แน่นอนหรืองานผิวที่แบบรู้สึกว่าอยากได้ผิวกริบๆเนียนๆแบบเป็นธรรมชาติแบบแนบไปกับผิวศรีจันทร์ตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับทุกคนถ้าจะหาข้อมูลดูนะปกป้องได้เยอะมากนะทุกคน ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้านะครับเนี่ยกลับมาหน้าจะยังขาวใสผ่องอยู่เลยทั้งที่แดดมันร้อนมากนั่นแหละคือการที่มีกันแดดที่ดีนะครับทุกคนตัวนี้มีพาราเบนนะครับแอลกอฮอล์แล้วก็ fragrance ด้วยนะครับทุกคนสองตัวนี้มีขายที่ไหนบ้างวัตสันอีเวนบอยบิวเทียมบูธคิงพาวเวอร์วัตสันออนไลน์นะครับหนึ่งเก้าสี่แปด บิวตี้ ดอท คอม นะครับ Shopee หนึ่งเก้าสี่แปด บิวตี้ แล้วก็ Shopee Lazada นะครับรวมถึงร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยใบเฟิร์นพรีเซนเตอร์แกเอาไงใบเฟิร์นพิมพ์ชนกอ่ะประมาณนี้แล้วกันก็ใครที่เป็นงานผิวคนไทยได้ผิวสวยๆก็ลองดูนะครับส่วนใครคิดยังไงบ้างสำหรับตัวตัวศรีจันทร์ตัวนี้ใครเคยใช้ใช้ดีใช้ไม่ดีไงลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับส่วนวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์นะครับหรือว่าชอบผิวหรือเปล่าว่าผิวเป็นยังไงบ้างคือยังผิวสวยมากอะไรเงี้ยหรือเห็นตามภาพหรือว่าตั้งเห็นเป็นคราบตรงเนี้ยคอมเมนต์เต็มที่ได้เลยเอาเป็นว่าสงกรานต์นี้ก็เล่นกันให้สนุกสนานนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับทุกคนอย่าลืมทากันแดดอย่าลืมทาแบบ protect ผิวเยอะๆนะครับทุกคนนะแล้วก็ระวังช่วงนี้ฝุ่นเยอะด้วยนะครับประมาณนี้นะครับทุกคนฝากทุกคนกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ให้ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็จะมารีวิวให้เร็วๆทุกคนได้ดูอีกอยากดูตัวไหนก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายตีสามเพิ่งจะได้นอนสนุกนะแต่แบบเหนื่อยเหมือนกันอะบ๊ายบายครับ